สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเครื่องโตคูต้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ดี ไอ Plus นะครับ High Speed นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทนะครับ นะครับ ไดสตาร์ท เครื่องยนต์ สิบสี่ แรงนะครับ นี่เป็นไดนะครับ กุญแจบิด ปิดเปิดสบาย ชมรอบๆนะครับ มีมอกรับรองนะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ